คอนเสิร์ตแล้วความรู้สึกก่อนเดี๋ยวตอนแรกที่เราได้เล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดได้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด ตอนแรกก็คือมีการแบบโทรติดต่อมาใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากมากแล้วก็ตกใจถึงขั้นแบบว่าถามบอกให้ผู้จัดการโทรไปถามว่า เออใช่หนูจริงๆใช่ไหมแบบว่าถูกต้องใช่ไหมที่เรียกมาแบบว่าเป็นชื่อซานิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันยากมากสำหรับโอกาสแบบนี้ที่แบบ ทางทีมพี่เล็กพี่เจือพี่ๆทีมทุกคนแล้วก็พี่เบิร์ดเองจะให้โอกาสเราได้ขนาดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับซานิค่ะต้องบอกว่าดีใจแบบที่สุดคือชาตินี้แบบ มันคือคุ้มแล้วอะค่ะคือคุ้มแล้วจริงๆค่ะ
จริงๆพอรู้ว่าตอนที่เราได้ร่วมคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเอามาบอกได้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเก็บไว้เก็บ
ต้องเก็บเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการเปิดตัวเนาะว่าแบบจะมีguest
ค่ะ
จะมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆอะต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอะค่ะไม่ว่ากี่รอบกี่รอบก็คือเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเปิดว่า guest เป็นใครหรืออะไรยังไงเลยมันคือเรื่องนี้ไม่สำคัญเลยแต่สิ่งที่เรารู้สึกอะค่ะเรารู้สึกว่าโหแค่เราได้มาซ้อมคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดแค่เราได้มาเจอกำลังใจเจอพลังงานแบบที่พี่เบิร์ดส่งต่อให้กับศิลปินทุกๆท่านนะคะคือแค่เนี้ย perfect แล้วเพราะว่าจริงๆซานิต้องบอกเลยว่าซานิเคยเจอพี่เบิร์ดครั้งหนึ่งตอนประกวด AF แล้วเวทีเราเป็นเวทีที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยแต่ว่าพี่เบิร์ดมาให้กำลังใจอะค่ะแล้วก็บอกว่าน้องๆทุกคนเต็มที่นะพี่เบิร์ดดูตลอดเลยคือแค่วันนั้นอะเราก็น้ำตาคลอเบ้าแล้วแต่พอวันเนี้ยเรามีโอกาสแบบจากศิลปินตัวเล็กๆแล้วเราก็ขึ้นมาอยู่ในแบบเวทีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ด วันนั้นที่พี่เบิร์ดมาดูเราแต่วันนี้เราคือขึ้นไปหนูมีหน้าที่แค่เป็น support ให้กับพี่เบิร์ดคือ แค่มาเพื่อพี่เบิร์ดเท่านั้นนะคะคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบได้มาดูกันเพราะว่าพี่เบิร์ดเต็มที่แบบสุดๆในวันที่ยังไม่เปิด guest เลยคือไม่อึดอัดกับการบอกหรือไม่บอกเลยเพราะว่ายังไงกี่รอบก็เต็มอยู่แล้วค่ะ
อย่างในส่วนของเพลงที่เราจะร่วม กับพี่เบิร์ดนะคะ
ค่ะ
มันเป็นเพลงยังไงอะไรค่ะ
บอกได้แค่ประมาณว่ามันเป็นใน part ของละครเป็นเหมือน
ค่ะ
musical ค่ะบอกได้ประมาณนี้
อืม ค่ะ
ว่าหลายๆคนก็จะได้เห็นในแบบมุมของการแสดงแบบเหมือนละครเวทีแต่เป็นอะไรที่มันน่ารักเป็นอะไรที่ต้องไปเดาว่าใครจะเป็นฮิเดโกะอ่ะต้องเดาอย่างนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเปิด guest ไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
มี3คนนะคะมีน้องวีมีน้องอิงแล้วก็มีซานินะคะต้องมารอดูค่ะฮิเดโกะมีคนเดียวค่ะ
อย่างล่าสุดตอนที่กำลังซ้อมก็ได้รับอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจริงๆอุบัติเหตุเนี่ยเกิดที่ไม่ใช่ตอนคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดด้วยแล้วก็จริงๆต้องขอโทษ ทีมงานขอโทษพี่เบิร์ดด้วยค่ะเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่ได้คาดคิดว่าแบบมันจะเกิดในช่วงระยะเวลาที่เราต้องซ้อมหนักๆมากๆอะค่ะแต่ก็คือพี่เบิร์ดก็คือ น่ารักมากใจดีมากแบบว่าแบบไม่เป็นไรซานิค่อยๆค่อยๆทำแต่ต้องบอกเลยว่าเราตั้งใจทำทุกวันตั้งใจเต็มที่มากเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอาการบาดเจ็บให้หลายๆคนได้เห็นเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นความสนุกเต็มที่ของคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ
แล้วมีความกังวลไหมครับซานิเพราะด้วยความเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นของพี่เบิร์ดด้วย
ในตอนแรกอะค่ะซานิกังวลเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือล่าสุดถ้าเกิดได้ดู IG ก็คือพี่เบิร์ดเอา support ขามาให้ support ขามาให้แล้วก็คือแบบ
support ค่ะใช่ไหมค่ะ
เราไม่รู้จะพูดยังไงเรามันจุกอะค่ะมันพูดไม่ออกสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือเราต้องฟื้นฟูตัวเองให้ไวที่สุดค่ะซึ่งตอนนี้ดีขึ้นมาแบบเกือบเต็ม 100% แล้วค่ะ
แปลว่าพรุ่งนี้โชว์วันแรก
ค่ะ
หายห่วงได้เลยกับอาการที่จะ
เต็มที่ค่ะรับรองว่าเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
เรียกว่ามันเป็นการเติมเต็มแบบความฝันศิลปินของเราไหมครับพี่ซานิเพราะว่าจากวันแรกที่เจอพี่เบิร์ดจนถึงวันนี้เราได้มาเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือซานิเองอะ มีโอกาสได้แบบได้คุยกับพี่เบิร์ดแค่วันที่เป็น AF ใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็จะมีแบบโทรศัพท์จากพี่เบิร์ดว่าแบบชอบนะชอบรายการนี้ชอบรายการนี้ที่ซานิทำนะตลกดีพี่เบิร์ดดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเรามันปลื้มอยู่แล้วมันตื้นตันอยู่แล้วแต่วันที่เราได้ยืนอยู่กับเขาวันที่เขากอดเราวันที่เขาแบบ เขาให้โอกาสเราจริงๆอะค่ะวันนั้นเป็นวันที่หนูเองบอกกับแม่เลยว่าชีวิตนี้ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพลังงานที่พี่เบิร์ดให้กับศิลปินทุกๆคนค่ะซานิเชื่อว่าคนที่อยู่บนเวทีทุกคนได้รับพลังงานดีๆจากพี่เบิร์ด บอกเลยว่าคอนเสิร์ต3ชั่วโมง พี่เบิร์ดไม่เหนื่อยเลยคือแบบ คือสุดจริงๆเราอายุเท่านี้เรายังแบบ เรายังนั่งมองว่า พี่เบิร์ดทำได้ยังไงคือมหัศจรรย์เป็นศิลปินที่มหัศจรรย์สุดๆอะ
เห็นบอกว่าบัตรใกล้หมดแล้วใช่ไหมฮะเหลือแค่วันหลังๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเหลือวันหลังๆแล้วค่ะเหลือ25 26แต่แบบไม่เยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆนะคะใครที่อยากจะดูใครที่อยากจะชมนะคะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเต็มรูปแบบจริงๆแล้วก็ เรียกว่า multi เบิร์ดอะค่ะคือเราจะได้เห็นหลากหลายเลยอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นพี่เบิร์ดทำเราจะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้รับรองว่าสนุกเต็มที่และทุกเพลงคุณร้องได้แน่นอนค่ะ
พี่นี่ค่ะขอถามเรื่องหลายคนยกให้เราเป็น ตัวแม่ตัวมัมการศัลยกรรมเสริมสวยเรารู้สึกยังไงกับคำนี้บ้างครับพี่
ครับ ดีใจและภูมิใจอย่างยิ่งค่ะสำหรับตำแหน่งนี้เพราะว่าพี่นี้เองเป็นคนแบบที่เหมือนกล้าพูดในเรื่องของศัลยกรรมแบบแรกๆเลยอะค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปิดไม่ได้แล้วเนาะหลักฐานมันเห็นอยู่แล้วหลักฐานตั้งแต่ตอน AF รูปในวิกิพีเดียรูปอะไรคือเราไม่บอกทุกคนก็รู้เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกที่เราจะบอกทุกคนว่าเราทำนะเราสวยขึ้นมาได้เพราะเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะค่ะคือรู้สึกว่าภูมิใจแล้วให้ตำแหน่งนี้มาก็รับค่ะขอบคุณค่ะ
จากก่อนหน้านี้จากวันแรกจนถึงวันนี้เราเดินทางมาไกลเหมือนกัน
ไกลมากเลยค่ะไกลแบบนั่งรถหลายต่ออะค่ะหลายต่อจริงๆเป็นสิบสิบต่อค่ะ
เวลาเราย้อนดูภาพตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
เวลาย้อนดูก็พี่ก็รู้สึกว่ารูปแต่ก่อนเราก็น่ารักนะคือหมายถึงมันก็น่ารักในยุคของแบบนั้นตอนเราเด็กๆอะค่ะในเรามอมแมมเราไม่ดูแลตัวเองเราเตะบอลกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตเหมือนเด็กผู้ชายมาตลอดเลยพอวันนึงพอเรามาอยู่ในวงการเรามีเริ่มเล่นละครเราถูกคนพูดว่าเอ้ยทำไมเราไม่ดูแลตัวเองเลยเป็นดาราได้ยังไง มันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะเนาะในวันนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันดีแล้วสำหรับการที่พี่เป็นแบบนั้น พี่ถึงบอกว่าทุกช่วงชีวิตของพี่อะค่ะมันคือเรามีความสุขแล้วในการที่เราจะเลือกช่วงชีวิตของเราแต่ละช่วงว่าเราจะทำอะไรตอนไหนเพราะพี่ตัดสินใจมาดีแล้วอะค่ะ
อย่างตอนนี้เราค่อนข้างเป๊ะแล้วเรามี plan อีกไหมคะหรือว่าพอใจแล้วตอนนี้
เนี่ยถึงบอกว่าตอบไม่ได้เลยว่า plan นะมันจะอีก3วันทำไหมอีก7วันทำไหม
ตามเทรนด์ไหมคะแบบ
ตามเทรนคือจริงๆต้องบอกว่าตามเทรนเนี่ยไม่ถูกแต่ต้องบอกว่ามันตามความรู้สึกตัวเองว่าในวัยนี้เราเอ๊ะอะไรเราเปลี่ยนไปบ้างเราจะต้องดูแลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆ maintain ไปเรื่อยๆ
เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างพี่เรามีการดูไหมดูดวงดูโหเฮงดูอะไร
ที่สุดดูที่สุดเป็นสายมูที่สุดก็คือต้องดูว่าสมมุติเขาบอกว่ามีดวงให้เสียเลือดนะ <laughs> ฉันทำศัลยกรรมเลยจ้ะว่าเดี๋ยวฉันเสียเลือดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเป็นแบบนี้ค่ะหรือว่าบางทีก็จะดูว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบ
เออ
ไม่มั่นใจตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำแต่ก็จะเลือกวันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะทำก็เลยถึงบอกว่าบางคนก็อาจจะเชื่อแบบคนละอย่างนะบางคนก็ไปไหว้พระสวดมนต์ซานิก็จะไหว้พระสวดมนต์ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องดูดวงเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ
แต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบไปดูในเซเว่นเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ก็ยังดูอยู่นะก็ยังดูอยู่ว่าไปก็ยังดูหนังสือเซเว่นอยู่ว่าดวงไหนเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้าง
แบบไปเปิดหนังสือในเซเว่นอ่ะ
แล้วอย่างมีซินแสประจำไหมฮะให้เราถามว่าเฮ้ยช่วงนี้เราต้องแก้เคล็ดยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าในปฏิทินมันก็จะมีวันให้ดูเนาะแต่ว่ามันแล้วแต่หลายๆคนเลยว่าจะไปดูที่ไหนจริงๆถ้าเกิดใครมีสินแสเฉพาะของตัวเองก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเหมือนมีดวงเราอยู่ตลอดว่าเขาจะบอกได้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างวันไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคือไม่ได้ดูลึกขนาดแบบ ร้ายแรงแต่ว่าแค่แบบมีดวงเสียเลือดก็คือเราก็เริ่มแล้วถูกไหม
อ๋อพี่นี้ไม่ เออใช่ใช่พี่นี้ก็จะดูแบบคร่าวๆคือเหมือนอ่านคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นเรื่องขำในชีวิตไปนะว่าเออแบบพอมันมีดวงปุ๊บแล้วก็อ่ะทำสักหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ค่ะก็ดีกว่าไปอุบัติเหตุอื่นๆอะไรอย่างงี้
อืม แต่ว่าก็ยังการันตีไม่ได้ว่าจะหยุดแค่นี้หรือเปล่า
ก็คือมันต้องไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> มันก็ยังหยุดไม่ได้แต่ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวแต่ถ้าทำอะไรมารับรองทุกคนรู้แน่นอนเพราะเป็นโรคเป่าประกาศอยู่แล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะอินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ